สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันนี้ก็คือ ไบรท์วิน ครอบครัวสุขสันต์ ตั้งชื่อลูกแต่ละตัว มีความหมายกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ทั้งนั้นเลยค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวบนสื่อโซเชียลของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันสักหน่อยนะคะ เพราะพอพี่ชมเห็นแล้วก็อดขยี้ไม่ได้จริงๆค่ะ ค่ะ คือวันนี้เพจรูปถ่ายของเจ้าคนพี่ก็ได้อัพรูปนี้ของเจ้าคนน้องลงที่ ไอ จี ของเพจด้วยค่ะทุกคน แล้วก็แท็กหาเจ้าคนน้องด้วยนะคะแล้วคนที่อัพรูปลงเพจก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ก็คือเจ้าคนพี่นั่นเองล่ะค่ะทุกคน แหม พักนี้มันยังไงนะ คนพี่อัพรูปอัพคลิปของน้องลง ไอ จี บ่อยเหลือเกิน ต่างจากช่วงก่อนหน้านี้ คือพวกเราแห้งแล้งกันจนต้องขุดโมเมนต์เก่าๆ หรือไม่ก็ต้องไปตามเก็บโมเมนต์ของคู่นี้จาก ไอ จี ของคนอื่นกันเนาะทุกคนเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วจ้า กัปตันเรามาเอง แถมมาแบบถี่ยิบมาแบบ non-stop กันเลยทีเดียวค่ะ คือเสื้อผ้าชุดที่เจ้าคนน้องใส่ในรูปนี้ มันคือชุดวันที่น้องทั้งคู่ถ่ายนิตยสาร จี คิว ค่ะทุกคน โอ้โห ถ่ายงานด้วยกัน อยู่ด้วยกันตลอดทั้งวัน แล้วยังไม่พอ ยังมีการถ่ายรูปน้องเก็บเอาไว้ดูอีก มันจะอะไรขนาดนั้นล่ะลูก ตาย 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 ไม่รู้ใครติดใคร ใครหลงใครกันแน่นะคะคุณขา แต่เท่าที่เห็นคือลูกชายฉันหลงเจ้าคนน้องหนักมาก อยากอยู่ด้วยตลอดเวลาไม่เจอหน้าก็ยังมีรูปของเขาเอาไว้ดูต่างหน้าไปอีก ไม่ค่อยคลั่งรักเลยเนาะลูกเนาะ ค่ะ พอโพสต์รูปน้องลงเพจเสร็จ เจ้าคนพี่ก็แชร์โพสต์นี้ไปลงที่สตอรี่ของตัวเองอีกด้วย และแถมแท็กเจ้าคนน้องอีกด้วยจ้า แหม แท็กซ้ำแล้วซ้ำอีก แท็กที่เพจไม่พอยังแท็กที่สตอรี่ของตัวเองอีกด้วย กลัวน้องเขาไม่เห็นหรือไงล่ะลูก โอ้ย เจอคนเรียกร้องความสนใจจากแฟนแล้วหนึ่งค่ะ คุณขาค่ะ ในระหว่างรอให้เจ้าคนน้องมาเห็นรูปที่ตัวเองโพสต์ และรอให้เขามาเห็นสตอรี่ของตัวเอง ก็เลยเล่นกับลูกสาวรอแล้วถ่ายคลิปลูกสาวมาลงที่สตอรี่ เพื่อเรียกร้องความสนใจจากแฟนซะหน่อย เผื่อความน่ารักของลูกสาวจะดึงความสนใจจากน้องได้บ้างอะไรงี้ ค่ะ หลังจากนั้นแฟนๆต่างก็พากันเฝ้ารอเหมือนกันว่าเจ้าคนน้องจะมาโพสต์สตอรี่ของเจ้าคนพี่หรือเปล่าพอผ่านไปหลายชั่วโมงความพยายามของเจ้าคนพี่และการเฝ้ารอของแฟนคลับก็เป็นผลค่ะทุกคน คือตอนประมาณห้าทุ่มเจ้าคนน้องก็มาโพสต์สตอรี่ของเจ้าคนพี่ไปลงที่สตอรี่ ไอ จี ของตัวเองด้วยค่ะ แล้วน้องก็ได้กดไลค์รูปที่เจ้าคนพี่อัพลงที่เพจรูปถ่ายด้วยนะคะทุกคน โอ้ยแบบนี้ลูกชายของอีฉันแกคงจะยิ้มแก้มแตกแล้วล่ะค่ะ และคงจะนอนหลับแล้วล่ะค่ะคุณขาคืนนี้ เพราะแท็กหาน้องเขาทั้งวันก็เพื่อให้น้องเขามาสนใจ ในที่สุดน้องเขาก็มาสนใจแล้วจริงๆ ถึงแม้จะใช้เวลานานไปสักหน่อย แต่น้องเขาก็มาแล้วนะครับ ตายตายตาย ถ้าน้องเขาไม่มาโค้ชสตอรี่เนี่ย สงสัยลูกชายฉัน แกคงนอนไม่หลับทั้งคืนเป็นแน่แท้ค่ะคุณขา โอ้ยพ่อ พ่อคนคลั่งรัก พ่อคนขี้เหงา พ่อคนขี้อ้อนแฟนอันดับหนึ่ง ค่ะ มีอีกหนึ่งเรื่องที่พี่ชมอยากจะอัปเดตให้ทุกคนฟังก็คือ ตอนนี้น้องวินมีลูกสาวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วล่ะค่ะ เพราะเห็นน้องอัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน เป็นน้องหมาเพศเมีย ชื่อคาเทียค่ะทุกคน หืม คาเทีย ชื่อเหมือนแหวนแทนใจที่เขาใส่คู่กันเลยนะคะ เอ๊ะ ไม่รู้ชื่อนี้ใครเป็นคนตั้งนะ แต่ถ้าเป็นเจ้าคนน้องตั้ง แสดงว่าอิงจากของรักของหวงของตัวเองในชีวิตจริงๆเลยนะเนี่ย เบลลี่ก็มีตัว B B เบลลี่กับ B ไบรท์อะไรงี้ คือพ่อลูกต้องตัว B เหมือนกันอะไรประมาณนี้หรอ ส่วนลูกสาวให้ชื่อว่าคาเทีย เพราะลูกสาวเป็นเหมือนของรักของหวงของแทนใจกันอะไรงี้ โอ้ยตั้งชื่อลูกแต่ละตัวสอดคล้องกับคนรู้ใจทั้งนั้น คือไม่ว่าจะเรียกชื่อลูกตัวไหน หน้าพ่อของลูกก็ลอยมาเลยว่างั้น โอ้ยลูก ลูกสะใภ้ฉันนี่ก็คลั่งรักไม่แผ่วเหมือนกันจ้า ตายตายตาย คนคลั่งรักมาเจอกันมันก็บันเทิงนะสิคะทุกคน อ๋อ เพราะมีโครงการจะมีลูกเยอะกันแบบนี้นี่เอง คุณพ่อไบรท์เลยถอยรถคันใหญ่ๆมาไว้ใช้งาน เพราะเวลาไปไหนด้วยกันที จะได้ไปด้วยกันได้ครบทั้งห้าคนพ่อแม่ลูกเลยอะไรงี้ โอ้ยวางแผนอนาคตร่วมกันได้ดีเลยทีเดียว คือเหมือนทุกๆอย่างพวกเขาจะคุยกัน ช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนมาหมดแล้วจริงๆค่ะทุกคน อ๋อ สงสัยวันนี้เจ้าคนน้องไปรับลูกสาวกลับมาอยู่ที่บ้าน เจ้าคนพี่เหงาเพราะน้องไม่อยู่ เลยลงรูปเพื่อเรียกร้องความสนใจจากน้อง ถึงว่าสิคะ แท็กแล้วแท็กอีก เพราะอยากให้น้องหันมาสนใจจริงๆด้วย โถพ่อให้น้องไปโน่นมานี่บ้างก็ได้ จะติดแฟนอะไรขนาดนั้น ห่างนิดห่างหน่อยเป็นไม่ได้เชียวนะ คลั่งรักหนักหน่วงเกินเบอร์ก็ลูกชายฉันนี่ล่ะคะคุณคะ ค่ะทุกคนเขามีลูกสาวเพิ่มแบบนี้ เรามารอลุ้นกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะได้เห็นคุณพ่ออุ้มลูกสาวลงสื่อโซเชียลกันเมื่อไหร่ เพราะระหว่างแม่กับลูกสาวเราก็เห็นแล้ว พ่อกับลูกชายเราก็เห็นแล้ว คราวนี้เรามารอลุ้นกันว่าเราจะได้เห็นพ่อไบรท์กับลูกสาวตัวน้อยน้องคาเทียเมื่อไหร่
Okay.
คือเอาจริงๆเขาคงเจอกันแล้วล่ะค่ะ แต่เรามารอดูกันว่าเขาจะอัพลงสื่อให้เราได้เห็นกันเมื่อไหร่ พี่ชมคิดว่าน่าจะอีกไม่นานนะคะ เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันก็ชัดเจนมากขึ้น คงไม่มีอะไรต้องปิดแล้วล่ะค่ะ ไหนๆก็เปิดแล้วก็เปิดให้มันหมดไปเลยละกันนะลูก พวกเรารอดูครอบครัวสุขสันต์ถ่ายรูปพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่นะครับ ค่ะ ช่วงนี้โมเมนต์มาถี่ยิบมาแบบไม่พักและมาแบบชัดระดับ เอช ดี กันเลยทีเดียว คือช่วงนี้ shipper อย่างเราก็ยิ้มหน้าบานกันเป็นแถว เพราะความสุขมันล้นใจเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความสุขมาฝากทุกคนกันเท่านี้ก่อนนะคะ สุขเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะจุกอกค่ะ ไว้เราค่อยมามีความสุขกันต่อในคลิปหน้านะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ